พี่ดิวตัวแทน
โหถ้าตั้งแต่ต้นเลยผมไม่รู้เลยแต่ว่า
อ่ะ
มาพี่แขก
คนเรื่องพี่แขก
เป็นใครก็ไม่รู้พี่แขกเป็นคนที่วันที่ผมไปถ่ายแบบวันแรกผมเจอพี่แขกในทะเล
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เลย พี่แขกเป็นโปรดิวเซอร์เรื่องนี้เขาติดต่อมาแล้วก็ พอมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อนะอ้าวไม่เป็นไรข้ามตรงนั้นไปก่อนแล้วก็ได้คุยกับพี่จิ๊บผู้กำกับ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเล่นกับโดนัท จบเล่น
นี่
เป็นโปรเจกต์ที่เขาบอกว่าจะได้เล่นกับ พี่โดพี่ตุ๋ยด้วย
พี่ตุ๋ยนวลปราง ก็พูดไปเรื่อย
<laughs> บทไม่ได้ดูเหรอพี่นิว
ดูค่ะ
คุยกันเรื่องบทครับคุยกันพอสมควรเลยเพราะว่าปกติเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมไม่ค่อยรับอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าความเชื่อมันก็มีหลายแบบแล้วแต่ละคนก็มีจุดยืนในหลายทางเราก็ไม่อยากจะ ไปยืนอยู่ในฝั่งใดๆอะไรของใครเราก็มีความเชื่อของเราเอง
ค่ะ
และบางอย่างที่มันขัดกับความเชื่อเราเราก็ ไม่ค่อยอยากรับแต่ถ้ามันพูดคุยกับพี่จิ๊บแล้วเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวความเชื่อด้วยแล้วมันก็ เกี่ยวในหลายๆมุมด้วยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนด้วยแล้วก็มีทั้งความเชื่อในฝั่งหนึ่งในครอบครัวของภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่ามีปัญหาอะไรมาเนี่ย จนมารู้ตอนโตนี่ แต่ว่าตัวละครของผมเนี่ยเป็นตัวละครที่ เราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
ค่ะ
เราไม่เอา จะมาเรื่องเวรเรื่องกรรมอะไรมันก็เรื่องผลของการกระทำอย่ามาพูดเยอะเราไม่สนใจเราเชื่อตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะพึ่งตัวเอง แล้วเราก็ได้เจออะไรหลายๆอย่างที่ มันเกินกว่าที่มันแค่ตัวเราคนเดียว แต่เราก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากแต่เรารู้แล้วล่ะว่ามันมีผลของการกระทำจริง อันนี้ของผม
อ่า
แต่ของเขานี่มีอีก
อ่า อ่าพี่โดค่ะ
ค่ะก็
เดี๋ยวก่อนเอาคำถามนี้เลยเหรอ
โดย
โอเค
ใช่ค่ะ
คำถามคืออะไรนะ
กับการมารับ
คำถามแรกคือ
กับการมารับบทบาท
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยคุณรับปากคุณพลาดได้
เกิดขึ้นได้ยังไง
มาเล่นได้ยังไง
ยังไง
ไม่บ้า
คือ
ผมแซวเล่นขอโทษครับ
ค่ะ ปกติอะค่ะ ปกติก็จะได้รับ เวลาที่ต้องเล่นอะไรสักเรื่องอะค่ะก็มักจะเป็นตัวละครที่แบบ ยากๆก็พยายามขอเขาแล้วค่ะว่าของ่ายกว่านี้เขาก็
อ่า
ไม่หรอกมีฝีมือไง
<laughs> ไม่ใช่เขาก็ไม่
มีฝีมือ
ให้เล่นแล้วก็พอตอนที่ได้อ่านบทอะค่ะก็รู้สึกว่า ตัวผิงค่ะตัวละครตัวนี้มันมี layer ทางการแสดงที่โดนัทไม่เคยทำ
ค่ะ
เราก็อยากทำอยากรู้ว่าตัวเองอะจะทำได้ไหมค่ะแล้วก็ พอต้องทำจริงๆมันก็ยากก็เลยแบบว่าต้องมีที่ปรึกษาค่ะซึ่งก็พอได้ดูหนังแล้วอ่ะก็ รู้สึกว่า ก็สนุกที่ได้เป็นตัวละครตัวเนี้ยค่ะ แล้วก็ได้เล่นกับพี่ดิวด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะ ต้องย้อนกลับไปแบบ 20 กว่าปีก่อนอินเทอร์เน็ต ก่อนอินเทอร์เน็ตเหรอ
ก่อนยุคอินเทอร์เน็ต
ว่า
ก่อนยุคมี
ตาย
ก่อนที่ยุคอินเทอร์เน็ตจะแบบว่า
อินเทอร์เน็ต
เขาเรียกเข้าถึงขนาดเนี้ยเราเกือบ
เฮ้ย แต่ผมก็ได้ดูคุณในวงการบันเทิงมาเหมือนกันนะ
ไม่ใช่เราเกือบได้ทำงานด้วยกันไงคะแล้วก็
อ๋อใช่
อ๋อ
เราก็ไม่เหมือนมันแบบ
ไม่เจอกันอีกเลย
ไม่เจอกันอีกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอเรื่องนี้ได้ทำงานกับพี่แอนดริวแล้วก็มีพี่หญิงด้วยอะค่ะมีแม่ด้วยก็รู้สึกว่าแบบแล้วมีพี่ปิงปองอีกก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบ
ค่ะ
ได้ทำงานกับคนที่เราเคยโตมาแล้วเราเคยได้ดูการแสดงของเขาอะค่ะพอได้มาอยู่ในฉากด้วยกันมันรู้สึกดีอย่างจริงมันก็จะมีฉากที่แบบต้องเข้ากับพี่หญิงนะแล้วพี่หญิงก็แบบถามว่าเล่นได้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าจริงๆเราไม่ได้ทำอะไรเราก็อยู่กับเขา เขาก็ส่งพลังส่งอารมณ์มาให้เราอะค่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่าเวลาที่ได้ทำงานกับนักแสดงที่เราเคยดูเขามาก่อนอะไรเงี้ยมันสนุกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องพูดจาน่ารักจัง
ก็เลยเล่น
อืม
อ๋ออะไร
<laughs> อ้าว
เดี๋ยวให้หลังบ้าน
ก็เลยแบบว่าอยากจะทำค่ะแต่ว่ามันก็เวียนว่ายมันก็เป็นภาพยนตร์ไทยเล็กๆนะคะเป็นแบบว่า thriller บางคนคือรู้สึกว่าคนไทยอ่ะชอบหนังผี
ค่ะ
มากๆแต่ก็ครั้งเนี้ยค่ะพี่จิ๊บผู้กำกับเนี่ยเลือกที่จะเล่าเรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็นในอีกรูปแบบนึงซึ่งก็น่าสนใจ
อืม
พี่ปองก่อน
พี่ เรื่องนี้ค่ะ
พี่ปองยังไม่รู้ตัวเลยค่ะ เอาจริงๆนะ
ค่ะ
โดนป้ายยาเหมือนกันนะครับ
มัน โดนป้ายยามาเพราะว่าแม่แขกอีกแล้วเหมือนกัน
<laughs>
มีอะไรแม่แขกก็โทรมาค่ะแล้วก็เล่นกับแกล่าสุดเมื่อประมาณปีที่แล้วเหมือนกันแล้วก็บอกเอามาเล่นเรื่องนี้หน่อยแล้วตอนที่มาเล่นน่ะก็
ค่ะ
บทอยู่หน้าจอเลยเขาเล่นหน้าฉากพอหน้าจะเล่นบทพี่ก็เลยบอกรู้อยู่แล้วว่าเล่นกับโดนัทกับแอนดรูอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เจอกันเจอโดนัทแล้วตลกมากเลยคือพอเจอน้องเนี่ยนึกว่าดีใจใช่ไหมน้องคำแรกที่น้องพูดกับเราคือพี่ปองวันนี้ไม่ขำนะ เราก็เลยแบบ
โอเคไม่ขำ
ไม่ใช่บอกว่า
ไม่ขำเราไม่คุยอะไรเงี้ยไม่ได้
อาจจะไม่ได้ขับด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็คุยด้วยไม่หยุดเลยนะคะ
แต่พอเห็นบท แต่พอเห็นบทน้องแล้วเข้าใจเลยเพราะบทน้องคือมันซับซ้อนนะ
แสดงว่าตึงมากในกอง
ตึงๆค่ะพอเล่นน่ะเราในเรื่องอ่ะเราเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยในเรื่องนะในเรื่องมันก็เหมือนตัวจริงอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนกันแล้วพอในบทคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ไปคุยกับเขานู่นนี่นั่นแล้วเขาก็เป็นแบบ
ค่ะ
เราก็ถามเดี๋ยวดูเองเดี๋ยวดูเองเดี๋ยวชมเดี๋ยวชม
ตึง ค่ะคือคิวพี่ตุ๋ย
พี่ตุ๋ยค่ะ
พี่ตุ๋ย
พี่ตุ๋ยเนี่ยไม่ได้เล่นหนังตั้งแต่ ก่อนไปเมืองนอกนี่คือเรื่องแรกในรอบที่60กว่าแล้วเนาะน่าจะเป็นเรื่องแรกในรอบ40ปี
ค่ะ
ว้าว
ตั้งแต่กลับมา แล้วก็
พี่ไปไหนครับ
ทุก
พี่ไปอยู่ไหนมาครับ
พี่ไปหากินอยู่อเมริกา <laughs> ทีนี้
ค่ะ
พอกลับมาเนี่ยน้องทุกคนที่ยืนอยู่แถวเนี้ยพี่เจอครั้งแรกหมดเลย แต่พี่รู้กิตติศัพท์พวกเขา แล้วพี่ก็จะไป search อ่านเลย
เรื่องดีๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกคนเขาก็บอกเขาเก่งมาก
ใช้คำว่ากิตติศัพท์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะฟังว่าผู้กำกับคนนี้ถ่ายภาพสวยมาก เราก็จะแบบสวยจริงเหรอเธอสวยจริงเหรอไม่เชื่อแม่ไปดูสิในหุบเขาอะไรเงี้ยโอ้เขาถ่ายสวย ทุกคนคือเพิ่งเริ่มเรื่องครั้งแรกแล้วเรื่องนี้มันเหมือนสายมู มีมูดีมูไม่ดีดิฉันเนี่ยเป็นมูร้าย
โอ้
เป็นพี่สาวของมูดีคือน้องเอ็มสุรศักดิ์
ค่ะ
มึงเล่าหมดครับ
เอาจบแล้ว
เอาไม่เล่าไม่
ส
เอาจบแล้ว
เล่า
ปอย
ทุกคนขอบคุณมากค่ะ
แต่จะบอกว่าเจอเอ็มก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเอ็ม
ค่ะ
เพราะว่าเขาแบบ
เปลี่ยนไป
ตอนเราไปเมืองนอกเขาหล่ออะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะแม่
กลับมาเขา full
เท่ตอน
ตอนนี้เขา
option
นี้เท่ครับ
เป็นยังไงไม่รู้
ตอนนี้เท่ครับ
แล้ว เข้ามาแล้วเราก็บอกอ๋อวันนี้เอ็มเขาใช้ stand-in เหรอ
เออ
ไม่รู้จริงๆค่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้แต่จะบอกว่าสนุกมากเล่นแล้วสนุกมากน้องๆทุกคนแบบ
เออ
เล่นเก่งค่ะ
ค่ะอ่ะพี่หญิงค่ะ
น้องหญิงน้องหญิง
น้องหญิงตอบ
ค่ะ ค่ะ
comeback
ไม่ได้เล่นละครเลย
โอ้ยนานมากนานมากหญิงไม่ได้เล่นมานานมากก็
หนังหนัง
กลับมาเล่นเรื่องนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะพี่ผู้กำกับพี่จิ๊บ
เมื่อกี้คำถามเขาว่า
เขาบอกว่า
โปรเจกต์นี้เกิด
เป็นยังไงเป็นยังไง
ตัวมาได้ยังไง
ขึ้นได้ยังไงงูตกปากรับคำได้ยังไง
เกิดขึ้นได้ยังไง
อ๋อ
ก็ค่ะก็คือพอพี่จิ๊บผู้กำกับใช่ไหมคะเคยร่วมงานกับพี่จิ๊บมาแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องเนี้ยเขาบอกว่าถ้าหญิงมารับบทเป็นแม่ และเป็นแม่น้องโดนัทในอดีตชาติ พอพูดชื่อแอนดรู เราเคยเล่นกันมาตอนแรกบอกว่าเล่นกับใครบ้าง ก็เล่นกับแอนดรูแล้วก็โอเคเพราะเราเคยเล่นกันมาตั้งนานมาก
ตอนเด็กๆทำงานด้วยกัน
แล้วเรื่องแรกๆตอนเด็กๆทำงานด้วยกัน
ตอนเด็กๆ
แล้วก็ ตอนวัยรุ่นเราเริ่มทำงานด้วยกันแล้วก็พอมาพูดถึงชื่อน้องโดนัทเราอยากเจอน้องอยากเจอน้องมากๆเลยเราไม่เคยร่วมงานกันแต่ว่ามีคนทักว่าเราอะหน้าคล้ายกันไม่รู้ว่าหน้า
ใช่เราก็อยากเจอน้อง
อ่าจริง
คล้ายกันไหมเราก็แบบอยากเจออยากร่วมงานกับน้องแล้วน้องเก่งมากๆคือทุกคนอะเก่งแต่ว่าเราเล่นกับ
ค่ะ
น้องคนนี้น้องวินเราเล่นกับน้องวินเป็น
วิน ครับผม
ค่ะ
คู่เป็นสามีภรรยากันในเรื่องค่ะแล้วก็ ก็เลยบทมันฉีกบทมันแหวกแนวมาก น่ากลัวมากเราก็เลยรับเล่นเพราะว่านักแสดงทุกคนทั้งผู้กำกับแล้วก็เป็นของพี่พจน์อานนท์อะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ค่ะวินเป็นอีกคนหนึ่งที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
คือ
ปีนี้โดดไวนะโดดไว
<laughs>
โดดไวโดดไว
ผมเนี่ยได้ร่วมงานพี่จิ๊บมาก่อนหน้านี้คือเป็นซีรีส์ครับของช่องโนโนคือสัตว์เสือเล่นกับพี่แขกเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ดีเขาก็ผ่านไปสักพักหนึ่งเขาโทรมาตามบอกว่าวินมาเล่นหนังให้พี่หน่อยพอดีตัวเราเองอะไม่ค่อยได้เล่นภาพยนตร์ครับส่วนใหญ่เล่นแต่ละครก็เลยได้พี่เดี๋ยวลองมาเล่นดูครับแล้วก็รับบทเป็นถามว่ารับบทเป็นอะไรรับบทเป็นคุณพ่อเฮ้ยเราเป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อไม่ใช่แต่เป็นพ่อแบบในอดีตชาติแล้วก็เล่นคู่กับพี่หญิงครับ ชาตินี้เลยเหรอ
ใช่เนี่ย
เอาพี่หญิง
อ้าวเดี๋ยว
ใช้คำผิดเฉยๆ
สรุปเราชาติเดียวกันไหมอ่ะ
ในอดีตในอดีต
อ๋อเหรอโอเค
คือถ้าเราพูดถูกอ่ะก็จะไม่มีคนแก้ไง
อ่า
แล้วพูดมีคนแก้
เออ
ก็คือพอเล่นเป็นพ่อ ของพี่โดนัทตอนเด็กๆเนี่ยแล้วมันก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะเขาเป็นแบบเนี้ยเพราะเกิดขึ้นจากพวกเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับโผล่หัวที่ต้องดูเลย ครับผม
การมารวมตัว cast นี้ค่ะพี่โดมพี่ติ๊บพี่แอนดิว มหัศจรรย์มากไหมคะกับการทำงานร่วมกันที่ เนิ่นนานมาแล้วก็อยากร่วมงานด้วยกัน
ก็จริงนะก็อยากร่วมงานด้วยกันนะแล้วก็บางทีก็ไม่ได้มีโอกาสบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา
ค่ะ
ก็ดีใจครับได้ทำงานด้วยกันหลายๆคนมาเจอกันก็ นานมาก <laughs> ช่วงหลังนานๆจะ รับงานสักทีด้วย
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่แขกแล้วก็พี่จิ๊บด้วยแล้วก็พี่พศด้วย
ค่ะพี่พศด้วย
อย่างเส้นเรื่องต่างๆมันน่ากลัวพอสมควรเนาะกับที่เราเคยเล่นมา หรือว่ามัน
กับความน่ากลัวครั้ง
ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวแต่ผมรู้สึกว่ามันตึงเครียดมากกว่า
ค่ะ
ค่อนข้างจะตึงเครียดแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราเราก็เล่าในด้านที่มัน ในช่วงเวลาที่เรากำลังเป็นมีปัญหาครอบครัวกันเริ่มก่อตัวกันแล้วก็เล่า
ค่ะ
เพราะทุกคนจะคาดหวังว่าถ้า cast นี้มารวมกันได้บทมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนถึงจะ
มันต้อง ถึงมาถึงมือ
ยอมรับเล่น
บอกแล้วว่าในเบื้องหลังก็ตึงเครียด
<laughs> ถึงว่าถึงมือทุกคน เออ
ในตอนเด็กๆวิธีเกณฑ์ในการรับงานเราก็คิดแบบหนึ่งความกังวลในการจะทำงานเราก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็
ค่ะ
ค่ะ
เยอะกว่า
ค่ะ
พออายุเยอะขึ้นวิธีคิดหรือว่าวิธีเกณฑ์ในการรับงานมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
และความกังวลในการที่จะเข้าสู่ตัวละครมันก็ไม่เหมือนตอนที่เรายังอายุน้อย
อ่า
มันก็ตามอายุอะ
อ่า
<laughs>
แต่เรียกว่าต้องดูใช่ไหมคะพี่ดิวคะเรื่องนี้
ต้องดู
อ่า
ผมว่าเรื่องมันน่าสนใจดีครับแล้วเรื่องมันมีอะไรที่มันซ่อนๆอยู่ตลอด ผมว่าน่าจะสนุกก็อยากให้ดูกัน
พี่โดค่ะสำหรับคอหนังสยองขวัญคอหนังที่ต้องการความซับซ้อนในเรื่องเรื่องนี้ตอบโจทย์ยังไงบ้างคะ
พี่โดฝาก
คำถามยากมาก จริงๆพี่ดิวก็บอกก็ตอบไปแล้วล่ะค่ะใช่
ใช่
<laughs> ก็ เอ่ม คือเราว่าคนไทยอะค่ะชอบหนังผี เราอาจจะชอบความตื่นเต้นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนไทยมันก็มีเรื่องความเชื่ออยู่ เราว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นหนัง เขย่าขวัญสั่นประสาทในอีกรูปแบบที่แบบไม่ค่อยได้พบมาก่อนก็ยังไงก็อยากฝากให้ดูกัน
อ่า ฝากเลยค่ะว่าดูได้วันไหนอะไรยังไงบ้าง
วันไหนอ่า
11 กันยาครับผมเวียนว่ายตายเกิด 11 กันยาทุกโรงภาพยนตร์
ค่ะ ไม่รู้วันนี้
ช่วยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ